ชอบอะไรก็ไปทำซะก่อน ดีกว่าล้มหมอนนอนเน่าหมดเวลาไม่ได้ตื่นขึ้นมาทำตามที่ต้องการถึงตอนนั้นจะมาเสียดายมัน
น้องๆนอนอยู่เต็มเลยนะครับ น้องๆคนไทยเต็ม อะไรนะครับพี่ ข้อหมู
เพราะวันข้างหน้ามันอาจไม่มี
ที่ไหนที่อุบลเหรอครับ
อยู่จริง
ไอ้ฟาร์มกิติยาฟาร์มหรือเปล่าครับ
เรื่องจริงมันมีอยู่ว่า ชาติหน้ามันอาจไม่มี อยู่จริง Don't have anything ชีวิตไม่มีสิ่งใดเที่ยงเลยทำสักก่อนตอนนี้ดีกว่าไม่มีเวลา
แล้วก็ตีรถกลับ กล่าวปรับ กลับใช่ไหมพี่
ไปจอดอะไรคันไปก่อน ไปพม่าต่อ
พม่าต่อเหรอครับพี่
ใช่แต่ไม่ใช่คันนี้เอาอีกคันนึงไป